โรคไตเรื้อรังนะคะ จะถูกแบ่งออกมาเป็น 5 ระยะ ซึ่งก็จะบอกระดับการทำงานของไตของเรา สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ โรคไตเรื้อรังนะคะ จะถูกแบ่งออกมาเป็น 5 ระยะตามค่า eGFR หรืออัตราการกรองของไตนั่นเอง ซึ่งก็จะบอกระดับการทำงานของไตของเรานะคะ ดังนี้เลย ไตระยะที่ 1 ค่า eGFR นะคะ ยังมากกว่า 90 หรือเท่ากับ 90 ไตเสื่อมเล็กน้อยนะคะ แต่ยังทำงานได้ดีอยู่ มักจะไม่มีอาการผิดปกติใดๆ แต่บางคนอาจจะตรวจเจอในเรื่องของโปรตีนรั่วในปัสสาวะ หรือเม็ดเลือดแดงรั่วมากับปัสสาวะได้ค่ะ ระยะที่ 2 ค่า eGFR อยู่ที่ประมาณ 60 ถึง 89 ไตระยะนี้จะคล้ายๆกับระยะที่ 1 เลย ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีอาการที่แสดงผิดปกติทางร่างกาย และบางคนนะคะก็อาจจะตรวจเจอในเรื่องของโปรตีนรั่วมากับปัสสาวะ หรือเม็ดเลือดแดงรั่วมากับปัสสาวะได้ คล้ายกับระยะที่ 1 เลยค่ะ ระยะที่ 3 นะคะ eGFR อยู่ช่วง 30 ถึง 59 จริงๆ ระยะนี้จะแบ่งออกเป็น 3A แล้วก็ 3B ซึ่งระยะที่ 3 เหมือนกัน แต่การดูแลนะคะก็จะแตกต่างกัน พอ 3B แบบนี้ที่ค่าการทำงานของไตนะคะอยู่ช่วง 30-45 ก็จะต้องดูแลอาหารนะคะเคร่งครัดแล้วก็เข้มงวดกว่านั่นเองค่ะ ระยะนี้นะคะการทำงานของไตก็ลดลงกลางๆแล้วค่ะ ไตทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร ทั้งในเรื่องของการกรองของเสียแล้วก็น้ำส่วนเกิน ของเสียนะคะก็จะเริ่มสะสมช่วงนี้นะคะ หลายท่านก็จะเริ่มไม่สบายตัวอ่อนเพลีย ไม่ค่อยมีแรง และระยะนี้ก็จะเจอว่าค่าครีเอตินินในเลือดนะคะ เริ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ ระยะที่ 4 นะคะ eGFR จะอยู่ช่วง 15 ถึง 29 ระยะนี้ไตเสียหายค่อนข้างเยอะ ผู้ป่วยหลายท่านก็จะมีภาวะซีด โลหิตจาง จากการที่ฮอร์โมนนะคะ ที่ไปกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง ถูกผลิตออกมาได้ลดลง มีความดันโลหิตสูง แล้วก็มีอาการบวมนะคะ ตามเท้าตามขาค่ะ ระยะที่ 5 ก็คือไตวายเรื้อรังนะคะ ระยะสุดท้ายค่า eGFR จะน้อยกว่า 15% ระยะนี้หลายท่านจะมีอาการมากขึ้น เพราะว่าของเสียสะสมเยอะ เกิดภาวะยูรีเมีย โดยจะเริ่มมีอาการง่วงซึม สับสน มีจ้ำเลือดนะคะ บางท่านก็จะมีอาการเบื่ออาหารคลื่นไส้ เท้าเริ่มบวม น้ำส่วนเกินเริ่มสะสม อาจจะมีในเรื่องของภาวะน้ำท่วมปอดได้ พอมีภาวะน้ำท่วมปอดนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกเหนื่อยมากกว่าปกติอึดอัดหายใจลำบาก และระยะนี้นะคะ คุณหมอก็จะเริ่มแนะนำเกี่ยวกับการฟอกเลือด ฟอกไต นะคะ หรือการปลูกถ่ายไตค่ะ หากเรารู้ตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะคะว่าเริ่มเป็นโรคไตหรือเป็นโรคไตระยะต้นๆ การควบคุมโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน ความดัน ไขมัน และดูแลการทานอาหารนะคะ ให้ถูกต้องจะช่วยชะลอไตเสื่อมให้ช้าลงได้ และโรคไตในระยะกลางถึงท้าย การดูแลอาหารก็จะช่วยลดในเรื่องของของเสียสะสม ลดภาวะแทรกซ้อนช่วยให้สบายตัวมากขึ้น ยืดการฟอกเลือดล้างไตไปได้อีกนาน และหลายคนที่ดูแลอาหารได้ดีนะคะ ก็ยังอยู่ได้โดยที่ยังไม่ได้ฟอกไตหรือล้างไตค่ะ และสำหรับใครนะคะกำลังมองหาตัวช่วยในการดูแลการทำงานของไต ตับ ตับอ่อนก็อยากจะแนะนำ UMI ตัวนี้ค่ะ เป็นอาหารเสริมที่อยู่ในรูปแบบเจลนำเข้าจากอเมริกาผ่านอย.ไทยค่ะ UMI นะคะก็จะมีสารฟูคอยแดนซึ่งสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ช่วยสนับสนุนการทำงานของไต ตับ ตับอ่อน หากใครต้องการปรึกษาเพิ่มเติม ขอรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ